มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ส่องปฏิกิริยาปลื้มจิตร์หลังวอลเลย์บอลหญิงไทยได้แต้มสุดท้ายคว้าแชมป์เอเชีย ทำเอาแฟนๆลูกหนังเฮกันนะคะ เมื่อวันที่ 6 กันยายน 2566 ความเคลื่อนไหวหลังจากที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชนะจีนไป 3-2 เซต 25-21 25-27 25-19 และ 20-25 และ 16-14 คว้าแชมป์ศึกลูกยางชิงแชมป์เอเชีย 2023 มาครองได้สำเร็จ และเป็นการคว้าแชมป์สมัยที่ 3 ด้วยค่ะ ต่อมาทางด้านรุ่นพี่อย่างปลื้มจิตร์ ถินขาว อดีตนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ได้โพสต์คลิปลงในอินสตาแกรมนะคะ ซึ่งเป็นวินาทีที่ทางทีมชาติไทย ได้แต้มสุดท้ายคว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จค่ะ ปลื้มจิตร์ถึงกับเฮลั่นตะโกนออกมาอย่างมีความสุข กระโดดโลดเต้นดีใจอย่างบอกไม่ถูกเลยค่ะ ส่องปฏิกิริยาของปลื้มจิตร์หลังวอลเลย์บอลหญิงไทยได้แต้มสุดท้าย คว้าแชมป์เอเชีย ขอแสดงความยินดีกับวอลเลย์บอลหญิงไทยด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ